ขัวสิแล้วขัวใส่น้ำมัน
มันสิตกเทือจนได้จับ
ลงเอง
อืม
ลงจากรถเลย
ไป
เดี๋ยวแหละ
เออ ไปท่านผู้ชม มายามตุ่มหลังที่หนึ่งเนาะมือนี่
ไป
หลุด
ไปช้างอยู่บ่
เออ ตุ่มอยู่นั่นแหละ
สมัครเสือไว้
มันบ่ตื่นเต้นเลยเกมีนะ บ่ได้
มึงเอาเป็นเยอะ
บ่
ไปจัดการ
ดึงขึ้นมาแล้วแหละ
แบบนี้
อืม
เอาลงคือเก่าแล้ว
เจ้าว่ามันออกมันเหรอพ่อจ้า
มันออกได้ใช่บ่ บักเกมี่มันมีปลาอยู่บ่ เอ้า
อ้าว ปลาไปเนาะ
โอ้ย
ไปเห็ดพาลังไงมันลง
บ่มี อ้าโธ่
มันลง มัน
มันตั้งบ่เป็น เอาขึ้นมา
ปึ๊บ
ไหวกูเลยปึ๊ก
เกือบไปเมิด
ได้อยู่แดงฟาด ได้คือเก่าท่านผู้ชม
โอ้กูบ่ได้ไปยังโตกูจำไว้
ได้คือเก่าได้คือเก่า
จำไว้อยู่
บักเกมี่บ่เป็นตา
ไม่ได้จอง
เอาขึ้นเอาขึ้นโอ้โห ได้ลายเลยท่านผู้ชม บักอันนี้มันบ่เป็นตาได้บักหมี่ โอ้ กูสา
ประมาณ
ได้ลายกว่านี่อีกเออเกิด
ไอ้นี้ก็ยังจับมาทัน
อืม
ไอ้เหี้ย
มีผีสะแนงนะได้เนาะ มันก็ได้คือเก่า
แต่เครื่องของกูแหละ
ว่านนี้เต็มเรือของเนาะแดง
ตุ่มเดียวนี้
เอาเอามาตำหู เด้สุกูตำบางอันนี้ปลาสุกแสบ
ขัวสิแล้วขัวใส่น้ำมัน
ผัดผัดเดี๋ยวห้ำห้ำห้ำ โอ้ห้ำเอ้ยนี่ปิงจับมือ
ห่วย เนี่ย
ปวดแขนเจ้าไงน้องมันหยานปิงแหง จับนี่
อาจับตีนเจ้ามึงเนี่ย
ตอนนั้น ห่วย <laughs> ตอนนั้นไปอันนู้นมี่ไปพัง
ไปไปไป ไปท่านผู้ชมไป
ไปไปพังสาเนาะ โอ้โห
ยามต่อหลังที่สอง
ไปพังสาตีนจับตีน
นาย
กูกำลังตียัน
<laughs> ไป
เราสิเบ็ดนะเนี่ย
กำลังตีสะดือ
มักเจมี่วะ
กูนี่แหละ
กูหูแล้วนะว่ามึงเป็นอะไรนะ
ตุ๊บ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 
ไปหลังที่สองเนาะ
กำลังกูกำลังสีแลนเนี่ยมันตกไง
ไปต่อหลังที่สองบาท เจมี่มึงอย่าลงนะ วางสามสิบ โอ้ โดดกับบุเป็นเจ็บเจ็บหนังท้องแม่นเยอะ ลอยดูมิ
สมชินุษ
หลังที่สองลุกน้ำกัน
ตัวต่อก่อน
ถอดส่งแล้วนะมาถ่ายคลิปนี่
ไอ้สม
โอ้อยากลายไปไหนไปนี่
เงียงเงียง แต่จักสิบโต มันจะออกเลย บ่ทอลังวานเนาะ
ตัง
อืมถอดใส่ มี มี <laughs> ได้
ตัวเป็นใหญ่เลย
อือหือ
เอ้ยเดี๋ยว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 
เอาเอาบักหมี่ เอามาใส่ของแล้วนะมี่กูบ่หาประกัน
มาสอบกันยันไป
เออบ่ถอก็ตาม
บ่หาหมีมา
น่าบักหมี่บ่มา
หามันอยู่เลยแค่นี้
มันเลิกเลยมันกลัวคนนี้
ได้เต็มของมือนี่ มือว่านนี่
ปานไหน
มือว่านนี่ได้ เหลือของ อย่าถอนะกูอย่ามันไป นี่
นี่นี่นี่นั่นแหละ
เออเต็มของอะไรเหมือนนี่นะ
เต็มเนาะ
อืม
วันเหลือ แล้ว
อืม
ก็ปรากฏกับเขา
อุดมสมบูรณ์เว้ย
กดหน่อย
หวยเฮา หวยวังสามสิบ
กระปูบอกเอาไปยังกระปู กระปู
นี่ลอยขามโลแล้วขี่ขานยาง เออขี่ขานยางของกูเป็นเมืองลอยขาม
สมเลย
มาสิเธอหายส่ง เต็มของเหมือน
เขาจะเมื่อก่อนนะ เมื่อแหละ
อืม
ล่างไหม
ล่างนะไม่แดง
ห่วย
อืม เสียงหมีมานะ
เมื่อก่อน
เออมึงลอยเมื่อในนี่โลมี
เออนะ
อ้าวแดงไปใส่สู
เอาไหม เออลืมลืม
ปั้นเอามาให้เอื้อย สักเขือกะโบเป็น
แนวนี้วะ
ปั้น
ปั่นอะไร
เออ
เอ้า
มันก็เปียกแล้วนั่น
มาเลยไม่ปัดมาเลย
<laughs>
เด้อเด้อ กำลังสิรอด
แดงถ้าเบิ่งหมีมันสิตายดิกน้ำมันสิไปลอยขาม อืม
จัง
เอาบ่ได้ท่านเด้อเท่าหมี เอาบ่ได้ท่านเด้อ เออลอยเป็นอยู่เนาะ เออเออ ไปท่านผู้ชมเมื่อพบกันอยู่เที่ยง ได้ของหนึ่งมือนี่ ยามใส่บ่ได้ถ่ายยามยามเรามาถ่าย คนหัวดี